ทุกท่วงท่าที่ดุดันสง่างามและหนักแน่นของพระพิราบในการแสดงหุ่นละครเล็กชุดเทวกำเนิดพระพิราบล้วนถูกสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ค่ะจากประสบการณ์ชั้นครูของสุรินทร์ยังเขียวสดแห่งนาฏยศาลา หุ่นละครเล็ก โจหลุยส์ ตอนนี้ค่ะเน้นรับงานแสดงหุ่นละครเล็กเป็นโชว์ชุดเท่านั้นนะคะเพราะว่ายังขาดที่มั่นในการแสดงโชว์อย่างเต็มรูปแบบแต่ไม่ละทิ้งจิตวิญญาณความเป็นครูค่ะที่อยากจะถ่ายทอดวัฒนธรรมหุ่นละครเล็กให้คนรุ่นหลังได้สืบสานกันเดินหน้านะคะทำชมรมยุวชนคนรักหุ่นละครเล็กโจหลุยส์จูเนียร์เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจได้เรียนรู้หลากหลายศาสตร์งานศิลป์ค่ะและที่สำคัญนะคะยังเปิดพื้นที่ให้นักเรียนดาวน์ซินโดรมได้ใช้วิชาเชิดหุ่นละครเล็กฝึกฝนกล้ามเนื้อสมาธิพร้อมกับสานฝันในการเชิดหุ่นให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ
น้องน้องดาวน์ซินโดรมเนี่ยตอนนี้กำลังฝึกเรื่องการรำนะครับเรื่องการรำเรื่องการทรงตัวนะครับเพราะว่าน้องเขาหนึ่งความจำจะสั้นสองข้อกระดูกต่างๆเขาเนี่ยจะมีปัญหาเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ย ก็อยู่ในโครงการที่ผมได้พัฒนาอยากจะให้เขาได้เรียนรู้และเขาเองก็พร้อมที่อยากจะเรียนรู้กับเรานะครับโดยการฝึกกล้ามเนื้อฝึกการ ฝึกสมองในเรื่องความจำแล้วก็เขาอยากเชิดหุ่นละครเล็กในความฝันของเขาผมก็จะสานฝันให้เขานะแต่ว่าคงต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดนึง
ตอนนี้ค่ะน้องๆผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมก็มีพัฒนาการนะคะด้านการฝึกเนี่ย 40% แล้วค่ะทั้งการฝึกรำและจดจำบทเพลงเชื่อว่าเร็วๆนี้จะได้เห็นการแสดงหุ่นละครเล็กฝีมือน้องๆกันนะคะ เมื่อมีคนรุ่นใหม่ที่อยากจะสานต่อการแสดงหุ่นละครเล็กอีกจำนวนมากแต่ว่าด้วยข้อจำกัดเรื่องสถานที่ค่ะทำให้นาฏยศาลา หุ่นละครเล็ก โจหลุยส์ ยังต้องเดินหน้าหาทุนสานฝันสร้างอาคารแหล่งเรียนรู้งานศิลปะวัฒนธรรมของไทยหลายแขนงค่ะรวมถึงเป็นสถานที่จัดแสดงหัวโขนโลหะและโรงละครจัดแสดงหุ่นละครเล็กอย่างเต็มรูปแบบด้วยนะคะ